หลายๆคนรู้แหละว่าความรักครั้งนี้ผมเต็มที่มากๆนะครับน้องเองก็เต็มที่มากๆเช่นกันแล้วก็1ปีที่ผ่านมาคือเรา ก็สู้กันมามากอย่างที่บอกว่า ตัวเราทั้งคู่มันเหมือนมาจากคนละโลกนะฮะเราต่างกันมากแต่ว่าสุดท้ายเราก็ลองสู้กันสักตั้งหนึ่งแต่ในเมื่อวันนี้ มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องได้แค่นี้ครับ
ก็โอเคก็ตามนั้นอะคือหนูว่าความรักมันก็เหมือนมันก็ต้องสู้ด้วยกันสองฝ่ายแต่ว่า
อา
ปัจจัย รอบตัวของแต่ละคนหรือว่าเงื่อนไขของชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้ว คือมันคงไม่สำคัญหรอกว่าเหตุผลคืออะไรแต่คือสุดท้ายแล้วคือถ้าคนสองคนมา
อืม
เหมือน คนใดคนหนึ่งไปต่อไม่ไหวหรือว่าทั้งคู่ไม่พร้อมที่จะแบบสู้ให้สุดอะไรเงี้ยก็
อืม ไป อา จุด
มันก็คงทำให้ ก็มันก็เป็นไปไม่ได้
เสียใจอยู่แล้วครับผมว่าการที่เรา เคยรักกันแล้วก็วันหนึ่งเราต้องแบบ เป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นธรรมดาที่เราทั้งคู่ต้องเสียใจอยู่แล้วก็เสียใจทั้งคู่ครับ
ถ้าไม่ได้รักกันมากก็คงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร
อา
แต่ก็คือเชื่อว่ามันก็คือชีวิตแหละ
อา
ก็ มีสมหวังมีผิดหวัง
คือถ้ามันมองตรงกันนะมันก็คงจะไปต่อกันได้แต่ว่าครั้งนี้ผมก็ลองพยายามกลับ มาลองสู้ดูแล้วแล้วก็คิดว่ามันไม่ได้ครับ
คือยังไงมันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่แบบ คือ เขาเรียกอะไรที่สู้กว่าหรือคนที่สามารถสู้กว่าได้ด้วยสถานการณ์ของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาที่ อืม อืม
คงไม่ได้กลับแล้วครับครั้งนี้เพราะว่า เราเต็มที่กันแล้วเราเต็มที่กันแล้วจริงๆนะครับ กับสิ่งที่เรา นั่นแหละพยายามแก้ปัญหานี้กันมาทั้งสองคนนะฮะแล้วก็ คือยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่3อะไรทั้งสิ้นแล้วผมก็เชื่อว่าความรักมันเป็นธรรมดาครับมันมีรักมันก็มีเลิกแล้วถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้มีใครและไม่ได้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ คือฟ้าคงไม่ได้กำหนดมาให้เราคู่กันแค่นั้นเองครับ
คือเขาก็เต็มที่แหละเขาเต็มที่ที่สุดของเขา
อืม อืมเรารู้สึกเสียใจมากไหมมารี กับความรักครั้งนี้
ก็แต่ก็โอเคดีขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรครับก็ว่าผมได้ครับแต่ว่าไม่ต้องว่าน้องครับเพราะว่าผมก็ผิดครับผมก็ผิดที่สู้ไม่พอ คือสู้ สำหรับผมก็ที่สุดแล้วนะแต่ว่าบางทีมุมคนอื่นอาจจะรู้สึกว่า เราสู้ได้อีกหรือเปล่าคนอื่นที่เขามองเรามาเขาเชียร์เรามาเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่สู้อีก ก็ผมผิดที่ผมอาจจะสู้ ไม่พอ
รักคือรัก
อืม
สู้คือสู้
อืม
คือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายหนูก็รู้ว่าแบบ
อืม
ก็เต็มที่ที่สุดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับครอบครัวไม่เกี่ยวกับบุคคลที่3เลยครับเป็นเรื่องของเราเลยครับ
คือแบบถ้ามือที่สามผู้หญิงคนอื่นอะไรคือไม่มีแน่นอนคือมัน
อา
เราก็เชื่อว่าระหว่างที่คบเราคือแบบ เขาทำตัวดีมาก
อืม
ไม่มีแต่คือแค่แบบ คือมันจะเรียก มันไม่มีใครผิดหรอกแต่คือแค่คนเราเหมือนโตมาไม่เหมือนกันโตมาไม่เหมือนกันแล้ว
อา อืม
ความคิดมุมมอง
อืมอืม
ความรับผิดชอบที่ต้องดูแล
อืม อา
ก็ไม่เหมือนกัน
อาอืม
คือผมเองก็ยังรู้สึกดีกับน้องอยู่นะครับยังให้กำลังใจน้องได้เสมอเป็นพี่น้องกันได้เสมอครับความรักครั้งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ ผมก็มีความสุข มากๆความเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตผมครั้งหนึ่งนะครับก็จะจำแต่สิ่งที่ดีๆครับ
คือเราก็มองว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่หรือเป็นบทเรียนที่โหเราแบบต้องแบบ แต่ก็แค่รู้สึกว่ามันอาจจะ คือในส่วนที่เรา ทุ่มเทบางทีวิธีการทุ่มเทของเรามันอาจจะ มากเกินหรือแบบเร็วเกินหรือ
อืม อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองด้วยในอนาคตอะไรก็คาดหวังมากก็ผิดหวังมาก
อืม อืม
ถ้าณจุดนั้นก็คงต้องเลือกอะเพราะเราก็
ตอนนั้นนะตอนนั้นอืม
ก็ณจุดนั้นมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราเลือกก็ไม่หรอกทุกอย่างมันก็คงแบบมีเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดขึ้นหรือแบบ
อืม อา
ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะมันเหมือนแบบ
อืม
มันหนูยิ่งพูดเขาก็ยิ่งโดนด่า
อา
อืม อืม